สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดนะคะ ยก
เดี๋ยวนะตัวนี้มีนิดนี่ตัวนี้ถอยไปอีกก้อนแม่เขา
โอ้ยบัง อันนี้คือจั่วนะคะโน่นนะคะ
กล้องข้างหลัง ว่างว่าง
ใช้คนเยอะมาก วิ่งลงมาจากเขา
เอาไปไปเอาไป
เอายกไปแล้วยังยกกลับมา
เอาลองยกไปยก
โน่นนะคะ จั่ว
ได้เป็นโจ๊กข้าวได้ไหม
อันนั้นคือตั้งขึ้นแล้ว
นี่กันมันนี่โอ้ย เว้หัวเว้หัว หัวน่ะ คนละเบ้ก็เบิ้งตู่ได้เนี่ยเฮาตู่ก็ตามปกเต่าได้ ตู่ซ้ำง่ายตายก็เป็นได้ เอาไปทั้งเลยอาจารย์ เพื่อพ่วงเดียวแล้วพะเนา
เดี๋ยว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 ไปพุ่นอีกไปพุ่นอีกไปพุ่นอีกเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่างว่างว่าง
ของเพิ่นนี่ของประการบ่
จะเลิกตัวนี้บอก
แยกออกนะคะ อันนั้นคือเชื่อมหมดแล้ว จั่ว <coughs> ดูเอาความสูง คือ กี่เมตรอ่ะ เสานี่6 7 8 9 เมตรนะคะ จั่ว เวลาตั้งขึ้นนี่คงจะต้องแหงนมองแบบ คอตั้งเลยล่ะ อันนี้คือพลังจริงๆ อันนี้นาตายนะคะ
เบิ่งเจอได้เดี๋ยวได้ยังฟ้าได้ มาเอาไปเว้นทั้งเลย เป็นมองเป้าอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปได้ ว่าไม้ไปไว้นะมันยัดตู่ที่นี่มือตู่ มันยัดตู่นี่มือตู่เหรอตู่ยัดเจ็บ โอ้ ตู่เจ็บพัดตู่ไม่เจ็บนำ แล้วตู่นี่มือตู่ว่าจะนี่มือตู่
ขยับออกนะคะ คือตอนเชื่อม
เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวหามึงทุบก่อนหนึ่งสองเอาไป
มันเสียยากว่ามันเสียยากว่าตัวนั้น
เอามาคือมันเป็นยากครับเอาลูกไม้
เอาตัวนี้ไปก้อนเอาเข่าห้องนี่ปะ
เอาเข้าห้องนี้บ่
เอาตัวนี้
เอาเว้นนี่บอก
เอาเลื่อนเข้าห้อง
ห่างมือนะตัวนี้นะ
ผมไว้อันนั้นน่ะผมไว้อันนั้นน่ะ
ไม่ เอามาตัวนี้ลงก่อน
ไม่เอาว่าเป็นนั่นน่ะ คือแหละ เป็นแต่สาว
ลอยแล้ว นี่เอาละตัวนี้เอามาชนนี่นี่
ยกบอก
ลงเลย
ย
ลงลงก่อน
ลงก่อน
ต้องใช้กำลังคนเยอะนะคะ คิดดูนะคะเหล็ก พลังบุญพลังสามัคคีเช้านี้ อันนี้คือตอนเช้า
หาไม้มาหมุนได้
เอาขึ้นในนั้นแล้ว
มันวิทย์
มึงเชื่อเสา
มันทับเหรอเอาขึ้นมาดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นมันวิเล็กอันนี้นะโจ้มันวิเล็กซึมนี่ เอาถอยมาถอยมา
มันเอาไม้มาขับเอา
เลื่อนไปทั้งเลยแล้ว
เลื่อนตัวนี้ไปให้มันวิทย์
เลื่อนตัวนี้มา
แบตจะหมดซะงั้น
เอาตัวนี้ไป เลื่อนไปแล้วเอาขึ้นมา
แม่ตัวนี้ยกท่าตัวนี้เลื่อนไป
เอาไม้มาหมุนไว้ไหน หยิบเอามามามา
ไปมา
มาตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวนั้นบ่ยกก็ได้ดอกบ่ทับเราพอแฟม
เอาไม้มา
มันบ่ทับพอมันบ่มีขันตัวนั้นบ่ทับละ เอาตัวนี้ออกนะ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สาธุบุญเช้านี้ค่ะ ยก เรียกว่ายังไม่ยกนะคะ เคลื่อนออกขยับออก จัดเตรียมพื้นที่ยก อันนี้ สวัสดีค่ะ